อะไรคือตัวการทำให้หุ้นไทยร่วงเนี่ยฮะอาจารย์ครับ
อืม
ครับ
เมื่อวานนี้
ครับ เมื่อวานนี้ถ้าไปดูรายกลุ่มหุ้นมันก็ต้องต่อว่ามันลงมาจากกลุ่มขนส่งนะครับนำโดยตัว BTS นะครับที่มันยังมีแรงขาย ต่อเนื่องมาเมื่อวานนี้อีกนะครับก็หลักๆอย่างที่เราทราบแล้วว่าผลประกอบการปีก่อนเนี่ยงวดทุกปีก่อนก็ขาดทุนเยอะ
อืม
5,000 กว่าล้านก็มาจากการตั้งในส่วนของการด้อยค่าเงินลงทุนใน KEX นะครับตัว Kerry นะครับแล้วก็ทิศทางนะครับในช่วง การฟื้นตัวปีนี้มันก็ยังถูกกดดันจากในเรื่องของ การบริการรถไฟฟ้าสาย2สายนะที่ยัง มีผลขาดทุนอยู่ไม่ว่าจะเป็นสายสีเหลืองและสายสีชมพูตรงนี้มันก็ทำให้ นักลงทุนกังวลนะครับแล้วมันก็ไปกดดันในส่วนของหุ้นในกลุ่มพันธมิตรในเครือเขานะครับไม่ว่าจะเป็น
กลุ่ม J
ในส่วนของตัว VGI
อืม
อืม
Rabbit และยังข้ามไปถึงบริษัทที่มีเงินลงทุนนะครับไขว้กันอย่างพวกกลุ่ม J-Mart พวกนี้มันก็ ลงปรับตัวลดลงเยอะถ้าเราไปดูรายกลุ่มหุ้นเนี่ย 5-6 ตัวพวกนี้มันตกลงมาค่อนข้างแรง ก็ทำให้เซนติเมนต์ตลาดเนี่ยดูเสียไปนะครับตลาดก็เป็นภาพของการ ปรับฐานลงมาอันนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นประเด็นในเรื่องของภาวะการซื้อขายน่าจะเป็นในเรื่องของกลุ่ม BTS พวกนี้ที่มันปรับตัวลดลงมานะครับส่วนประเด็นอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นปัจจัยในเรื่องของความเชื่อมั่นในเรื่องของประเด็นการเมืองเพราะว่าการเมืองในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยมันจะมี 2-3 คดีที่รอความชัดเจนอยู่ตรงนี้มันก็ทำให้ตลาดนี่มันสะดุดไปเหมือนกันนะครับเพราะผลของคดีเนี่ยถ้ามันออกมาในทางที่มัน เป็นลบเนี่ยมันก็จะมีผลโดยตรงต่อ เสถียรภาพรัฐบาลนะครับอันนี้มันก็ทำให้ตลาดในช่วงสั้นมันดูเหมือนภาวะการเมืองก็ทำให้ตลาดเป็นตัวฉุดตลาดแหละยังขึ้นได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จากประเด็นนี้ นะครับแต่ว่าถ้าเราไปดูปัจจัยตลาดต่างประเทศเนี่ยก็ต้องถือว่ามันอยู่ในโทนที่ ดีขึ้นนะครับมันในเรื่องของ ความคาดการณ์ในเรื่องของตัวดอกเบี้ยเนี่ยของตลาด ทั้งในสหรัฐแล้วก็ยุโรปเนี่ยมันมีความคาดหวังในเชิงบวกเพิ่มมากขึ้นเพราะอย่างช่วงปลายสัปดาห์ก่อนที่เราหยุดกันเนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อของทางฝั่ง สหรัฐนะครับแล้วก็ยุโรปเนี่ยถ้าไปดูตัว Core PCE กับ Core CPI ของยูโรโซนเนี่ยปรากฏว่า ถ้า year on year เนี่ยยูโรโซนเนี่ยยังขึ้นแต่ว่าถ้าไปดูระดับเดือนต่อเดือนก็ลดระดับลง ก็เช่นเดียวกับตัว Core PCE ของสหรัฐเนี่ย ก็ตัวเลขออกมาตามคาดนะครับแต่ว่าในมิติของตัวเลขเดือนต่อเดือนมันก็มีสัญญาณของการ ลดลงนะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้การรายงานตัวเลขทางฝั่งตัวเลขแรงงานของฝั่งสหรัฐตัวเลข การเปิดรับสมัครงานมันก็ ชะลอลง นะครับตรงนี้มันก็ทำให้ภาพในเรื่องของ ความกังวลในเรื่องของการตึงตัวของดอกเบี้ยเนี่ยมันก็ผมว่ามันลดระดับลงนะครับโดยค่ำวันพรุ่งนี้ต้องตามดูว่า ECB เนี่ยซึ่งตลาดส่วนใหญ่ คาดหวังค่อนข้างจะถ้าไปดู probability ก็คือโอกาสความน่าจะเป็นของ consensus เนี่ยเขาคาดว่าน่าจะลดดอกเบี้ยลงของ ECB น่าจะลดลงก่อนในช่วงวันพรุ่งนี้ส่วนทางฝั่งสหรัฐเนี่ยน้ำหนักการลดเดือนในเดือนกันยายนมันก็เพิ่มขึ้น
อืม
ตรงนี้ผมว่ามันก็ทำให้ภาพโดยรวมของภาวะการลงทุนในส่วนของฝั่งตลาดโลกมันดูมันยังไม่มีความผันผวน นะครับส่วนบ้านเราเนี่ยมันก็คงต้องรอ การค่อยๆทยอยฟื้นตัวนะครับถ้าประเด็นการเมืองเดือนนี้ผ่านไปได้เนี่ยภาพในเรื่องของเศรษฐกิจก็จะเห็นมาตรการในเรื่องของการขับเคลื่อนการอัดฉีดเม็ดเงินงบประมาณปี 67 68 ที่รอ อยู่ในสภานะครับแล้วก็มาตรการกระตุ้นต่างๆมันก็น่าจะพอทยอยออกมาได้ก็ทิศทางโดยรวมผมว่าก็คงต้องจับตา ทั้งในเรื่องของตัวดอกเบี้ยของทางฝั่งสหรัฐยุโรปแล้วก็ปัจจัยการเมืองในประเทศนะครับแล้วก็รายกลุ่มหุ้นก็คงต้องดูเป็นรายกลุ่มไปว่ามันจะมีหุ้นกลุ่มไหนที่จะมีประเด็นข่าวลบมากดดันด้วยถ้าไม่เป็น Market Cap ใหญ่มากก็ไม่น่าจะกระทบอะไรกับตัวดัชนีมากครับคุณจ๋า
ครับผมอ่ะโดยสรุปแล้วอันนี้คือเราต้องวางแนวรับแนวต้านอยู่ณจุดไหนอย่างไรครับ
ค่ะ อืม
ครับครับ
สำหรับตลาดหุ้นไทยกลยุทธ์ด้วย
ครับก็ ลองแชร์ชาร์ตไปดูนะครับปึ๊บ อันนี้เป็น
อืมครับผมขึ้นมาแต่เป็นตัวเลขเทรดครับ
นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์แชร์ชาร์ตกันหน่อย
ได้ค่ะ ยังเป็นตัวเลขเทรดอยู่ค่ะระหว่างรอค่ะอาจารย์แนนถามคร่าวๆไปก่อนแล้วกันค่ะเรื่องของตัวหุ้นกลุ่มพลังงานนะคะที่มีการปรับตัวลดลงแบบนี้มันเรียกได้ว่าน่าสนใจที่จะเข้าไปดูในหุ้นกลุ่มนี้หรือยังอะคะ
ได้ครับ ตัวราคาพลังงานช่วงสั้นนี่ก็จะลดลงนะครับจาก ในส่วนของตัว มาตรการของ OPEC นะครับที่เพิ่งออกมานะครับในเรื่องของ
ค่ะ
การจะค่อยๆชะลอเขาเรียกว่าชะลอ การ เพิ่มกำลังการผลิตในช่วง ไตรมาส 3สิ้นไตรมาส 3เนี่ยเขาจะมีการปรับลดในเรื่องของ การลดโดยสมัครใจ2.2 ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้ ทิศทางในส่วนของตัวกำลังการผลิตในตลาดก็ประเมินว่ามันมีโอกาสที่กำลังการผลิตนี่มันจะทยอย เพิ่มเข้ามานะครับก็ทำให้ราคา
ค่ะ
น้ำมันในช่วงสั้นเนี่ยก็เป็นภาพของการ ปรับตัวลดลงนะครับซึ่งทิศทางโดยรวมก็ถือว่าราคาน้ำมันที่ลดลงเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกนะครับเนื่องจากมันก็ไปลด ความเสี่ยงในเรื่องของเงินเฟ้อลงด้วยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของทิศทางราคาน้ำมันในช่วงสั้นก็จะเป็นภาพการอ่อนตัวลงนะครับเพราะปัจจัยเสี่ยงในเรื่องของตัวภาวะสงครามตอนนี้ก็ยังไม่มี ประเด็นอะไรเพิ่มนะครับมากกว่าเดิมนะครับก็ยังเป็นสงครามภาวะสงครามก็ยังเป็นลักษณะของการตึงตัวกันอยู่นะครับเพียงแต่ในยูเครนเนี่ยต้องตามดูเหมือนกันเพราะตอนนี้ล่าสุดรู้สึกเขาจะมีการใช้เป็นการโจมตีตรงเลยจากยูเครนเข้าไปใน
ค่ะ
รัสเซียเนี่ยก็ต้องดูท่าทีว่ารัสเซียก็จะมีมุมมองเรื่องนี้ยังไงนะครับราคาน้ำมันสั้นก็
อืม
ยังอยู่ในเทรนด์การชะลอลงนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นตัว
ค่ะ
chart index นะครับ อันนี้ขึ้น
ขึ้น
แล้วครับคุณแม่
ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับครับ
แล้วค่ะ
ก็ภาพช่วงสั้นเนี่ยนะครับของตัวชาร์ตเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นภาพของการ ฟื้นตัวทิศทางหลักๆเนี่ยระดับนาทีมันยัง sideway down นะครับ โดย แนวรับนะครับ หลักสำคัญเนี่ยคงต้องดูจุด low เดิม บริเวณ 1,330 จุดในช่วงเดือน เมษายนตรงนี้เป็นจุด low เดิมนะครับ ภาพตอนนี้ก็เป็นภาพของการพยายามฟื้นตัวลงแต่ว่าทิศทางการฟื้นตัวเนี่ยลงขึ้นมาเนี่ยเราเห็นว่าแนวต้านข้างบนเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ เพราะงั้น เทรนในช่วงการเทรดระดับนาทีเนี่ยผมว่ามันคงต้องเน้นลักษณะของการดีดกลับขึ้นไปด้านบนในช่วงสั้นเนี่ย 1345 1355เนี่ยถ้าขึ้นไปชนไม่ผ่านผมว่าก็อาจจะต้อง ขายทำกำไรไปก่อนนะครับ ในช่วงสั้น
อืม
นะครับ ถ้ามาดูภาพในส่วนของภาพ ยาวขึ้นมานิดนึงนะครับ ในระดับรายวันเนี่ยนะครับ แนวรับสำคัญก็ยังคงต้องดูอยู่ที่ 1330 นะครับ low เดิมตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าตลาดมันทำ จุด ต่ำสุดใหม่ลงมาเนี่ยนะครับ ทิศทางของการ sideway down เนี่ยมันจะลงไปปิด gap ด้านล่าง ที่ตัวดัชนีเขาเคยเปิดไว้เนี่ยในอดีตเนี่ยบริเวณตัวเลขตรงนี้ครับ 1239 ถึง 1,313 จุด เพราะงั้นฟิลเตอร์ในเรื่องของการเทรดสำหรับคนเทรดในระยะของการถือหน่อยเนี่ยก็คงต้องดูตัวเลข 1330 เป็นเกณฑ์นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว
อืม
indicator สัปดาห์ก่อนที่เราคุยกันว่ามันมีสัญญาณ ของตัว divergence ของตัว RSI เนี่ยนะครับ ตรงนี้มันวันนี้มันก็มีการหลุดทำหลุด low ลงมาหน่อยหนึ่งนะครับด้านล่างเนี่ยงั้นก็คงต้องจับตาดูอยู่ว่าถ้า มันไม่มีการฟื้นตัวขึ้นไปเนี่ยอันนี้ต้องประเมินว่ามันอาจจะเกิดเป็น false signal ตัวดัชนีภาพในระดับการซื้อขายรายวันเนี่ยก็ยัง ต้องจับตาดูอยู่เหมือนกันว่าบริเวณ 1330 เนี่ยเป็นแนวรับหลัก
อืม
นะครับ ก็ใช้ 1330 เป็นเกณฑ์นะครับ ถ้ายืนได้ผมว่าก็เทรดนะครับใน gap สั้นๆ 15-20 จุด ถ้าหลุด 1330 ลงมาเนี่ยก็อาจต้องเตือนนะครับทิศทางในเรื่องของการ index มันก็มีโอกาสที่จะทำ low ลงมาบริเวณรับแนวรับด้านหน้าด้านล่างเนี่ย 1,300 1,290 ถึง 1,310 ต้นๆเนี่ยที่เป็น gap ที่เขาเคยเปิดไว้ครับคุณแสง
ครับผม
ค่ะเราดูถึงตัวการที่ทำหุ้นไทยร่วงไปแล้วคราวนี้มีหุ้นกลุ่มไหนหรือว่า sector ไหนที่อาจารย์มองว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เขาดูดีขึ้นมาบ้างไหมคะ
ครับก็อาจจะดูในส่วนของกลุ่ม เป็นดูในโทนที่มัน defensive นิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มที่มีโอกาสที่จะเข้าเซ็ต50นะครับวันนี้ก็ดูไปในส่วนของตัวแรกเนี่ยดูไปที่ตัว
อ่า
ITC ก่อนแล้วกันนะครับ ราคาหุ้นช่วงสั้นก็ถือว่าค่อนข้างจะโดดเด่น นะครับ ก็หลักๆเนี่ยตัวกำไรไตรมาสหนึ่ง ก็ออกมาก็ดีกว่าคาดนะกำไรเขาเนี่ย820 ล้านบาท ก็เพิ่มขึ้น 7% Q on Q แล้วก็ year on year เนี่ยโตแรง 90% นะครับ year on year นั้นมันโตแรงก็มาจากในเรื่องของ คำสั่งซื้อใหม่ของลูกค้าที่มันมีการชะลอสต็อกเนี่ยมันกลับเข้ามานะครับส่วน Q on Q เนี่ยปรับตัวดีขึ้นนะครับหลักๆก็มาจากการปรับราคาขายนะครับสินค้าขึ้นด้วยนะครับส่วนแนวโน้มในช่วงไตรมาส 2เนี่ยเราก็คาดว่า year on year เนี่ยยอดขายยังน่าจะเติบโตดีนะครับจากการ restock ของลูกค้าอย่างต่อเนื่องนะครับโดยถ้าเราไปดูในส่วนของตัวเลขยอดส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับกลุ่มประเภท สุนัขแล้วก็แมวของไทยเนี่ยช่วงเมษายนมันก็ยังขยายตัว ค่อนข้างเยอะเลยนะครับบวกไปถึง 73% year on year ตัวเลขเมษาค่อนข้างจะดีมากนะครับส่วน
อืม
margin เนี่ยของตัว ITC นะครับก็ยังคาดว่าในครึ่งปีแรกเนี่ยน่าจะยังทำได้ดีนะครับในเรื่องของหลักๆก็มาจากพวกราคาต้นทุนวัตถุดิบทูน่าที่มันยังอยู่ ระดับต่ำอยู่กำไรปีนี้ก็คาดว่าจะโตจากปีก่อนประมาณ 30% นะครับก็มองว่าเป็นตัวหนึ่งที่ ถ้าดูจากชาร์ตของราคาหุ้นก็ถือว่ามันดีกว่าตลาดนะครับมีการ ปรับตัวทำ high ขึ้นมานะครับก็ส่วน
ค่ะ
มูลค่าเหมาะสมนะครับถ้าอิง consensus ก็อยู่ที่ 24.6 นะครับส่วนในมุมของการ trading เนี่ยช่วงสั้นก็อาจจะดูแนวรับประมาณ 23 ส่วนกรอบด้านบนเนี่ยแนวต้านด้านบนก็เป็นจุด high เดิมที่เป็น low จุด high ด้านบนเนี่ยก็อยู่แนวรับแนวต้านบริเวณ 25 ก็เป็นหลักทรัพย์อีกหนึ่งตัวนะครับที่มีการคาดว่ามีโอกาสที่จะ เข้าไป ถูกนำเข้าไปในคำนวณในตัว SET50 รอบใหม่ด้วยก็มองว่าเป็นกลุ่ม Defensive นะครับแล้วก็ได้แรงหนุนเรื่องโอกาสที่จะเข้าไปคำนวณ SET50 รอบใหม่ครับ
อืม
ค่ะ
ครับอีกตัวนึงครับอาจารย์ครับ
อีกตัวหนึ่งเนี่ยดูไปที่กลุ่มนะครับถ่านหิน นะครับนี้ดูไปที่ตัว บ้านปูเดี๋ยวก่อนไปดูบ้านปูเนี่ยเดี๋ยวไปดูราคาชาร์ตของ
อืม
ตัวราคาถ่านหินนิดนึงราคาก๊าซเพราะว่า ตัวของบ้านปูเนี่ยก็จะมีธุรกิจส่วนหนึ่งก็ทำก๊าซอยู่ด้วย
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นราคาก๊าซในอเมริกาก็จะเห็นว่าราคามันเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาแรงในช่วง เดือนพฤษภาคมเนี่ยขึ้นฟื้นตัวขึ้นมา ตลอดนะครับก็โดยในส่วนของตัว บ้านปูนะครับก็เป็นหุ้นแนะนำของทางเราในช่วงเช้านี้นะครับก็ทิศทางในส่วนของตัว บ้านปูนะครับก็ทิศทางโดยรวมเนี่ยภาพโดยรวมนะครับช่วงสั้นก็ได้ แรงหนุนจากธุรกิจนะครับทางฝั่ง ถ่านหินนะครับที่มันมีการฟื้นตัวของราคาถ่านหินนะครับโดยเฉพาะราคาถ่านหินที่ Henry Hub เนี่ยมีการ ขยับปรับตัวขึ้นมานะครับผลประกอบการที่เราคาดว่าจะเห็นการฟื้นตัวได้ Q on Q นะครับหลักๆก็มาจากในส่วนของ ตัว Freeport ที่มันกลับมาเปิดทำการปกตินะครับขณะที่ธุรกิจก๊าซทางฝั่งยุโรปช่วงนี้มันมีการปิดท่อก๊าซนะครับในนอร์เวย์ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ อุปสงค์ของก๊าซเนี่ยปรับตัวดีขึ้นนะครับส่วนไตรมาส 3เนี่ยก็คาดว่าจะเห็นจะอยู่ในช่วงของฤดูกาลการสต็อกก๊าซเพื่อรองรับเข้าฤดูหนาวนะครับส่วนธุรกิจถ่านหินนะครับทั้งราคาขายแล้วก็ปริมาณแล้วก็คาดว่าจะฟื้นตัวได้ Q on Q หลักๆก็มาจากในส่วนของสภาพอากาศนะครับที่เอื้ออำนวยการทำธุรกิจถ่านหินส่วนกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับในไทยเนี่ยในช่วงนี้ก็ได้แรงหนุนจากในช่วง High Season นะครับแล้วก็ประกอบกับในส่วนของตัวบ้านปูเนี่ยถ้าเราดูราคาซื้อขายเขาปัจจุบันที่มันเทรดต่ำกว่าตัว Book Value ค่อนข้างมากเราก็เลยแนะนำนะครับซื้อเก็งกำไรในส่วนของตัว บ้านปูนะครับโดยในส่วนของตัว ชาร์ตในส่วนของตัวบ้านปูนะครับช่วงสั้นเนี่ยนะครับถ้าเราดูชาร์ตเขา
ค่ะ
ชาร์ตนะครับก็จะเห็นว่าราคาเนี่ย sideway อยู่ในกรอบด้านล่างนะครับแนวรับเนี่ย 5.3 ส่วนกรอบแนวต้านด้านบนเนี่ยก็วางไว้ที่ 6.10 บาทก็เป็นตัวหนึ่งที่มองว่า downside ต่ำนะครับเราก็จะได้ประโยชน์จากราคาก๊าซที่มันเริ่มขยับปรับตัวดีขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
อืม ค่ะคราวนี้มาที่คำถามจากทางบ้านนะคะฮาน่าค่ะน่ารับไหมคะตกรับตรงไหนดีคะ
ครับ ตัวฮาน่านะครับ NA ก็ในส่วนของตัวกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์โดยหลักๆเนี่ยก็ยังก็ส่วนใหญ่ก็จะประเมินว่า downside มันค่อนข้างต่ำกำไรก็มีโอกาสที่จะ เริ่มขยับปรับตัวดีขึ้นนะครับก็เป็นภาพของการฟื้นตัวอ่อนๆนะครับช้าเราก็เห็นว่าราคาหุ้นก็จะอยู่ข้างหลัง sideway เหมือนกันนะครับ
อืม
ในส่วนของฮาน่าเนี่ยผมว่าดูแนวรับช่วงสั้นเนี่ยประเมินแนวรับที่38บาท นะครับถ้าไม่หลุดเนี่ยผมว่าถือได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็คงต้องอาจจะต้องรอภาพของการ ทิศทางการ ทยอยฟื้นตัวนะครับก็ช่วงสั้นอาจจะดูแนวต้านเดิมเนี่ย บริเวณ 42.50 เนี่ยเป็นแนวต้านที่เขาทำไว้เนี่ยก็ภาพยังเป็นลักษณะของการ sideway นะครับรอภาพการฟื้นตัวอยู่ก็วางแนวรับหลักประมาณนี้แหละ38บาท
ค่ะ SCGP ค่ะเบรกผ่าน34บาทขึ้นไปแล้วกดตามเข้าไปดีไหมคะ
ก็ทิศทางดูโมเมนตัมของราคาดูดีขึ้นนะครับก็ ชาร์ตตัว SCGP นะครับ พยายาม มันก็มีการผ่าน downtrend line ระดับหนึ่งขึ้นมาละงั้นโมเมนตัมของราคาเนี่ย
อือฮึ
ก็จะดูดีขึ้นนะครับก็ทิศทางโดยรวมนะครับก็แนวต้านถัดไปของ SCGP เนี่ย มาดูที่ประมาณตัวเลข 37.5 นะครับแล้วก็กรอบแนวรับเนี่ยก็จุดที่เขา
ค่ะ
breakout ขึ้นไปนะครับ34 บาทเนี่ยนะครับก็บริเวณ34 บวกลบยืนได้เนี่ยน่าจะเป็นภาพของการค่อยๆ sideway up ขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบน 36 ถึง 37 บาทเนี่ย
ค่ะ APO ค่ะ
AVO พอเข้าใจว่าเล่นเก็งกำไร กันในเรื่องของประเด็นยา ครับ แล้วก็ออเดอร์ไปทาง แอฟริกาเพราะราคามันวิ่งขึ้นมาเร็วอะครับสูงสูงสูงเยอะเลยเนี่ยเราเห็นเนี่ย ก็วิ่งรับข่าวบวกต่อ RSI เนี่ยมัน ร้อนแรงมากผมว่า ถ้าไม่มีอยู่ผมว่ารอดีกว่านะครับหรือว่าถ้ามีอยู่เนี่ยถ้าวิ่งขึ้นไป ชนนะครับเกาะแนวต้านด้านบนประมาณ7บาทหรือมากกว่าเนี่ยผมว่าก็ หาจังหวะเทคเล่นรอบไปได้นะครับถ้าจะเข้าไปซื้อผมว่ามัน อันตรายไปนิดหนึ่งเพราะราคาหุ้นมันขึ้นมาเร็ว
ค่ะ อีกตัวหนึ่งอันนี้น่าจะถูกต้องค่ะ APO เลยค่ะ มันจะอยู่ราคาประมาณบาท45ค่ะตอนนี้
อ๋อ APO
ค่ะ
ในตัว น้ำมันปาล์มใช่ไหมครับว่าราคาน้ำมันปาล์มตรงนี้ว่าโดนกระทบจากราคาน้ำมันปาล์มตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่าค่ะ
อันนี้คำถามคือว่าถ้า ควรจะทำยังไงกับตัว APO
ใช่ค่ะ
ก็ทิศทางช่วงสั้นเนี่ยถ้าฟื้นตัวขึ้นมานะครับ แนวต้านบริเวณตรงนี้1.45 บาท นะครับ แล้วก็1.60 บาท เนี่ยสองระดับเนี่ยถ้ามีจังหวะฟื้นตัวขึ้นมาผมว่าจะหาจังหวะ ลดสถานะการถือลงไปหน่อยนะครับ
ค่ะ ERW เอาไงดีคะ
RW นะครับERW เนี่ยนะครับมันมีจังหวะที่เขาหลุดทำโลลงไปแต่ว่าพยายามฟื้นตัวกลับนะครับช่วงสั้นคงต้องดูแนวรับตรงเนี้ย 4.5 4.4 นะครับถ้ายืนบริเวณนี้ได้ก็ผมว่าก็ถือต่อ นะครับก็คือบนเงื่อนไขก็คือว่าถ้าราคาหุ้นมันไม่ทำโลลงมาผมว่าถือต่อนะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นคำถามนะคะ เบมน่ารับไหม รับตรงไหนดี แล้วก็หุ้นปรับตัวลงมาจากประเด็นเรื่องอะไรคะ
เบมเนี่ยนะครับ ก็ทิศทางช่วงสั้นมันก็คงยัง อาจจะยังติดในเรื่องของสัญญาในเรื่องของไอ้ตัวรถไฟฟ้าอีกสายหนึ่งที่ยังค้างอยู่ส้มสายสีส้มนะครับ
อืม ค่ะ
ประเด็นอื่นยังไม่เห็นว่ามีอะไรเพิ่มครับวันนี้ก็อาจจะเป็นภาพของการลงตามกลุ่มขนส่งด้วยเมื่อวานนี้ก็นำโดย
อืม
BM ก็ลงมาส่วนปัจจัยลบอื่นนี่ก็ยังไม่เห็นนะครับก็ทิศทางช่วงสั้นในส่วนของตัวเบมเนี่ยก็แนวรับของเขาจะอยู่ที่ 7.5 นะครับ
อืม
7.50 บาทนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเกาะฟื้นตัวของราคาช่วงสั้นเนี่ยใกล้ๆ8บาทตรงเนี้ยหลุดมาจะเป็นแนวต้านนิดหนึ่ง อาจจะเทรดในช่วงสั้นไปก่อน 7.5 ถึง 8 บาทนะครับ
อืม ค่ะ ถัดไปจะมีแนวโน้มของ True ค่ะ
ทรูก็ยังไม่หลุด uptrend นะครับแต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้ break new high ขึ้นใหม่ นะครับก็ช่วงสั้นวันนี้ก็บวกขึ้นมารับประเด็นในเรื่องของลิขสิทธิ์ฟุตบอลยูโร นะครับก็
อือหือ
ช่วงสั้นก็แนวต้านตรงนี้8 บาทถ้ายังไม่ผ่านก็อาจจะขึ้นไปก็ขายทำกำไรไปก่อนลงมา 8.58 บาทก็รับเล่นรอบไปก่อนนะครับแต่บนเงื่อนไขว่าตัวบริเวณแนวรับ8 บาทเนี่ยต้องอย่าหลุดเพราะหลุดปุ๊บเนี่ยมันจะเสีย ทิศทางนี้ของแนวโน้มขาขึ้นของ
ค่ะ ตัวเนอร์ค่ะยางพาราค่ะ
อันนี้ก็ตอนนี้ก็ลดลงตามราคายางพาราในตลาดญี่ปุ่นวันนี้ก็เป็นภาพของการปรับตัวลดลงก็ชะลอตามราคายางในตลาดโลกนะครับตอนนี้ก็จะต้องดูแนวรับ บริเวณ 5.7 นะครับส่วนกรอบแนวต้านด้านบนตรงนี้ก็อาจจะดูสัก6 บาท6 บาท 10 สตางค์
ค่ะธนาคารกรุงไทยค่ะ KTB ค่ะ
A B มันก็ยังเป็น sideway pattern อยู่มันก็ยัง ไม่ทำ high ขึ้นใหม่นะครับมันก็บริเวณตรงนี้ก็ยังเป็น กรอบแนวต้านอยู่เพราะฉะนั้น กลยุทธ์ที่วางก็ต้อง trading สั้นๆเลยก่อนนะครับกรอบแนวรับก็16 บาทแนวต้าน17 บาทยัง ก็ sideway อยู่ในกรอบ1 บาทนะครับ
ค่ะ SHR ค่ะเข้าที่2.40 บาทปล่อยก่อนหรือว่าถือต่อดีคะ
ตัว SHR เนี่ยจริงๆพอร์ตทางโรงแรมหรือทางฝั่งอังกฤษช่วงนี้มันจะเริ่มเข้าสู่ high แล้วนะครับว่า ก็ต้องรอดูผลประกอบการ Q2 เนี่ยน่าจะปรับตัวดีขึ้นนะครับถ้าราคาหุ้นมันไม่ได้ทำ low ทำ new low มาผมว่าก็ถือต่อนะครับแล้วก็ถ้ามีจังหวะดีดขึ้นมา 2.4 หรือมากกว่า เดี๋ยวก็อาจจะมาดูจริงอาจจะเป็นบ้าเหมือนกันถ้าดีดกลับขึ้นมา แถวๆ 2.4 ที่เป็นคุณอาจจะจังหวะ ขายไปได้ 2.4 2.5 เนี่ยเพราะราคาหุ้นดู แล้วว่าพอร์ต ทางโรงแรมฝั่งยุโรปมันจะดีขึ้นหรือว่าตัวราคาหุ้นมันเป็นมากกว่าการ sideway down
ค่ะ
ถ้าได้ กำไรไตรมาส 2เข้ามาหนุนก็ดีดกลับแล้วก็จังหวะลดพอร์ตนะครับใกล้ๆทุน 2.4 หรือมากกว่า
ค่ะ CBG ค่ะ
B B มันเป็นภาพของการฟื้นตัว bottom ขึ้นมานะครับ ก็ แนวรับของ CBG นะครับ ช่วงสั้นอยู่ที่ประมาณเกือบ18 บาทนะครับ ก็ยังน่าจะเป็นกรอบของการ sideway จาก18ถึง72 73กรอบบนก็ยังน่าจะเป็นภาพของการ sideway ในราคา
ค่ะ COCOCO ค่ะ
ก็เป็นภาพ sideway up นะครับช่วงนี้ก็หลังจากที่ขึ้นมาแรงช่วงนี้อาจจะเป็นจังหวะพักตัวของราคา
อืม
นะครับแนวรับเดี๋ยวเราก็ดูที่ 12 บาท 50 สตางค์ครับส่วนกรอบ trading ข้างบนเนี่ย 14 14 ต้นๆถ้าขึ้นไปไม่ผ่านเราล็อกช่วงนี้น่าจะเป็นจังหวะ sideway เหมือนช่วงนี้ก็ราคาหุ้นขึ้นมาแรงก็จะเป็น ภาพของการ sideway สักระยะหนึ่งแล้วก็อาจจะรอในเรื่องของการ confirm เรื่องของพวกผลประกอบการไตรมาส 2ที่จะ
อืม
ประกาศในระยะถัดไป
ค่ะ GFPT ค่ะ
CFPT ส่วน GFPT ก็ ทิศทางราคาก็เทรนดูดีนะครับต้องก็ ปรับตัวขึ้นมาตลอดครับหลุดแนวโน้มขาลงแล้วทยอยปรับตัวขึ้นมานะครับช่วงนี้ก็ ช่วงสั้น ของราคาก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเหมือนตัว โคโค่ราคาหุ้นจะอยู่ในลักษณะของการ
อืม
sideway นะครับอาจจะรอดูตัวเลขอย่างเร็วหน่อยก็อาจจะดูตัวเลขส่งออก เดือนพฤษภาคมว่ายอดส่งออก เนื้อสัตว์ไก่เนี่ยถ้าตัวเลขโตลงมาดีเนี่ยก็จะเห็น
ค่ะ
การขยับขึ้นราคาต่อแนวต้านด้านบนก็ ดูที่บริเวณ 13 บาท 50 สตางค์นะครับส่วนกรอบแนวล่างกรอบแนวรับด้านล่างนะครับก็ประมาณ 12.7 นะ
ค่ะ
ครับก็อาจจะไซด์เวย์ตรงนี้ก่อน
ค่ะ TACC ค่ะ
เป็นภาพฟื้นตัวจาก bottom ขึ้นมาเหมือนกันนะครับก็แนวรับของ TACC นะครับ 4.7 นะครับ ต้านด้านบนครับตอนนี้ดูที่ประมาณ 5 บาท 10 สตางค์
ค่ะ ถัดไปเป็นตัวสปาค่ะอาจารย์
ป่า ราคาหุ้นเขาปรับฐานลงมาแล้วนะครับอันนี้แต่จะเสีย ในส่วนของตัว uptrend line ตรงนี้มาระดับนึงนะครับราคาหุ้นตอนนี้ก็จะเป็น trading ต้องเน้นการ trading หวังการ rebound กลับนะครับ ก็กรอบแนวรับของสปาเนี่ย อันนี้มันอยู่ที่ 6 บาท 80 นะครับของ
อืม
เนี่ยนะครับก็ช่วงสั้นราคา indicator มันก็ลงมาค่อนข้างแรงนะครับบริเวณตรงนี้ เอา6 บาท 80 7 บาทเนี่ยได้ก็
ค่ะ
เทรดในลักษณะของการหวังการ rebound กลับนะครับแนวต้าน ด้านบนก็ 7.3 7.4 ประมาณนี้ครับ
อืม
ด้านบนเลยเนี่ย ต้องเทรดหวังเป็นภาพของการเล่น
ค่ะ
rebound กลับเพราะราคาหุ้นช่วงสั้น มันหลุด uptrend ลงมานะครับก็เป็นภาพ
ค่ะ
ซื้อเพื่อหวังเด้งกลับนะ
ค่ะอาจารย์ตัวสุดท้ายค่ะ CP Axtra ค่ะ
PAXT นี่ก็ปรับฐานลงมาแล้วนะครับช่วงนี้ก็ลุ้นการดีดกลับของราคา นะครับ กรอบแนวต้านด้านบนเนี่ยนะครับ ดูที่บริเวณเนี่ย30 บาทนะครับส่วน กรอบแนวรับนะครับ ดูเร็วๆนี่ก็จะอยู่ประมาณสัก27 28 บาทตรงนี้นะครับก็ ลุ้นการดีดกลับช่วงสั้นๆแนวต้านด้านบนถ้ามีขึ้นไปแตะ30ก็ จะขายทำกำไรไปก่อนนะครับ
ค่ะ เอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณมากๆครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ